สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ วันนี้ก็จะมาฉีดฟิลเลอร์ปากที่ Doctor p Clinic นะคะ ที่ตัดสินใจมาฉีดฟิลเลอร์ก็เพราะว่าถ่ายรูปแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ปากดูแบบแตกแห้งไม่อวบอิ่มค่ะ
ทรงปากของน้องนิ้งตอนนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้จะมีร่องเนาะขอบปากไม่ชัด แล้วก็ค่อนข้างเป็นเหมือนทรงทรงเรียบหมดเลยเนาะแค่ยกมุมปากขึ้นจะทำให้ดูน่ารักขึ้น ปากของน้องนิ้งอะค่ะ กระจับตรงกลางอะมันหุบเข้าไป ตรงกระจับตรงกลางหมออาจจะเติมนิดนึงนะคะนะคะ เพื่อทำให้ปากเปลี่ยนรูปทรงเนาะ
ค่ะ